ศิษย์ต้องรีบบำเพ็ญเจริญปณิธานบรรลุปณิธานบรรลุภารกิจ เพื่อกลับสู่ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมท่านคืออะไร เพราะฉะนั้น ทุกคน เมื่อกลับก็จะรู้ว่าตำแหน่งเดิมของตัวเองคืออะไร พอเราศึกษาจากพระโอวาทบทนี้ทำให้เรารู้ว่า บุคลากรทุกคนที่ลงมาช่วยงานพระอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆก็จะ ไม่รู้อิโนอิเนแล้วก็เป็นบุคลากรนะ เพราะโลกแห่งสังคตธรรมมีกฎหนึ่งเรียกว่ากฎอิทัป มีว่าเพราะสิ่งนี้มี เพราะสิ่งนี้เกิด เพราะสิ่งนี้ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ ต้องมีเหตุถึงมีผล ถ้าท่านไม่มีที่มาท่านก็ไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี้ ถ้าท่านไม่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนท่านก็ไม่ได้เป็นบุคลากร ในยุคสุดท้ายปลายกลับ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าศิษย์ต้องรีบบำเพ็ญบรรลุปณิธาน เจริญปณิธานบรรลุภารกิจ เพื่อกลับสู่ ตำแหน่งเดิม เพราะฉะนั้นเราเป็นใครล่ะ เราเป็นใครมาเกิดอ่ะ เราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์หนึ่งใช่ไม่ใช่ แล้วตอนนี้มองดูตัวเองสิ เหลือคราบใครแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหม เหลือลักษณะแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างไหม ท่านเคยดูกระจกไหม แล้วเห็นตัวท่านเองเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม หรือเหมือนอะไร เพราะนั้นท่านพระอาจารย์บอกว่าศิษย์อย่าได้ดูถูกตัวเองนะ เพราะศิษย์ก็คือผู้ที่มีปณิธานจากฟ้า ก่อนลงมาก็กราบพระแม่องค์ธรรม ลูกจะลงไปฉุดช่วยพี่น้องของเราที่อยู่ในทะเลทุกข์ เพราะตอนนี้ลูกอยู่เบื้องบน ส่งทิพเนตรลงไป ทุกคนตะเกียกตะกาย ทรมานมากบางคนก็อยู่ในนรกโดนผ่าท้องควักไส้ร้องโอดโอย บางคนอยู่ในโลกมนุษย์ก็เจอเหตุเพศภัยใช่ไม่ใช่ บางคนอยู่โรงพยาบาล ทรมานไหม เหล็กเสียบ ผ่าท้อง สมองบวม บางคนก็นอนติดเตียง บางคนก็มะเร็งเจ้ากรรมนายเวรกำลังกัดไส้เป็นมะเร็งลำไส้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มองเห็นเป็นตัวเจ้ากรรมนายเวรก็กำลังกัดน้ำเหลืองไหลแล้วก็ดูดน้ำเหลืองดูดอะไรทรมานไหม คนเหล่านั้นก็คือพี่น้องร่วมท้ององค์ธรรมพระแม่องค์ธรรมเดียวกัน พอมองแล้วทนได้ไหม ทนไม่ได้ ก็เลยมีปณิธานว่าจะลงมาในยุคสุดท้ายปลายกัป ลงมาเพื่อช่วยพี่น้องร่วมท้องพระแม่องค์ธรรมที่ทรมานลอยคออยู่ในทะเลทุกข์ ใช่ไม่ใช่ แต่พอลงมาแล้วในโลกแห่งสังกตะ ต้องลืมอดีต เราก็ลงมา พอลงมาแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ตอนลงมาเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าอย่าลงไปศิษย์อย่าลงไป เพราะโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นกับดักมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมันเป็นหลุมของมารมันเป็นบ่วงของมารมันเป็นดอกไม้ของมาร ถ้ามารยื่นดอกไม้ มาให้ศิษย์ต้องอย่ารับนะ ครับ ค่ะ ในโลก โลกีนั่นน่ะมันมีกับดักที่น่ากลัวนะกับดักมันไม่ได้แหลมไม่ได้คมแต่มันเป็นกับดักที่หวาน หอม นุ่มนวล อร่อย เรา ห้าวหาญมาก ตอนที่อยู่เบื้องบนเราห้าวหาญ เราก็บอกว่าเป็นตายยังไงก็จะลงมา พระอาจารย์บอกศิษย์อย่าลงไปเลยโลกมนุษย์นี่มันน่ากลัวนะ ไม่ได้ลงไปพระอาจารย์ไม่ให้ลงเราก็โขกหัวกับพื้น โป๊กโป๊กโป๊กมาจะพอ ทนดูไม่ได้ เอาลงไปก็ลง พอลงไปก็ หายจ้อย ตอนนี้ พระอาจารย์ก็เลยส่ง รุ่นหลังลงมาตาม รุ่นหลังลงมาก็มาตามพอมาตามก็เหมือนลากแมวข้างหางอะ ไปลากมารับธรรมะก็ตะกุยตะกุยตะกุย เหมือนดึงหางแมวอะ แมวข้างหาง ใช่ไม่ใช่ ผู้แนะนำรับรองบอกว่าไปรับธรรมะไม่ไป ถ้าไม่ไปยังไม่เท่าไหร่นะ ตะกุยไม่พอหันมากัดแขวก หันมากัดอีกนะ แต่ผู้แนะนำรับรองก็ใจเด็ดก็พยายามลากมาเป็นแผลนิดหน่อย